จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเห็นผีเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิตไปแล้ว เดินวนเวียนอยู่ในออฟฟิศทุกวัน เป็นเวลา 30 วันติดต่อกัน วันที่ 1 ผมเห็นพี่สมชายที่เสียไปแล้ว เดินผ่านโต๊ะตัวเอง ผมตาค้างคิดว่าฝันไป วันที่ 2 เขากลับมาอีก เดินเฉียดผมไป ผมเริ่มขนลุก ไม่ใช่ตาฝาดแน่ วันที่ 5 ผมนอนไม่หลับ สมาธิพัง ทำงานไม่ได้ วิญญาณพี่สมชายต้องการอะไรกันแน่ วันที่ 10 เพื่อนร่วมงานเริ่มทักว่าผมหน้าซีด เหม่อลอย ผมกลายเป็นคนแปลกในออฟฟิศ วันที่ 25 ผมตัดสินใจ งัดทุกศาสตร์ เตรียมวัตถุมงคล ผมต้องส่งพี่สมชายไปสู่สุคติให้ได้ วันที่ 30 ผมกำลังจะเริ่มพิธี จู่ๆ พี่สมชายก็หันมาถามว่า น้อง รหัสผ่านไวไฟออฟฟิศเปลี่ยนเหรอ พี่เพิ่งกลับมาทำงานใหม่ ไม่รู้เลย แกไม่ได้ตาย แกแค่ลาออกแล้วกลับมาทำงานใหม่ในตำแหน่งผู้จัดการ แล้วถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะทำอย่างไร คอมเมนต์ไว้เลย